สวัสดีครับ เขาสร้างเว็บไซต์กันยังไงตอนที่ สิบสี่ นะครับ คราวนี้จะใช้ เอ ไอ มาช่วยสร้างไฟล์กับโฟลเดอร์ครับ แบบว่าขี้เกียจสุดๆ อ่ะ ผมเปิดโฟลเดอร์ Project X ขึ้นมานะครับ นี่ไม่มีไฟล์ไม่มีอะไรเลยอยู่ในนี้นะครับ โล่งโจ้งนะครับ ดังนั้นผมจะบอกให้ เอ ไอ มันช่วยสร้างไฟล์ในเครื่องผมให้หน่อยนะครับ ChatGPT ครับผม อืม ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย นะครับ เอาละคราวที่แล้วผมบอกว่าให้สร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขอไฟล์ ขอให้มี ให้มีอะไรครับ index dot เอช ที เอ็ม แอล แล้วมี shopping dot เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็มี about นะฮะ dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ มีตัวอย่างไฟล์ เจ เอส นะครับ ด้วยกับ dot ซี เอส เอส ด้วย อ่า เอาให้ เอาให้ครบนะฮะ เออ ปั๊บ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 มา มีทุกอย่างครับ โอ้ย มีไฟล์ เจ เอส มี ซี เอส เอส แต่ละหน้านะครับ มี index มี shop มี about มีไฟล์ ซี เอส เอส แล้วก็มี เจ เอส เวอร์ชันง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย โอ้โถ ส่ง ส่ง hello from script ไปที่ console dot log มองก็มองไม่เห็น อ่ะ โอเค คราวนี้ อืม ขอโครงสร้างไฟล์ครับ เออ ขอโครงสร้างไฟล์มาหน่อย มีอะไรบ้างคุณ อ่านั่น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 เอาละขอ เอ่อ สร้าง batch ไฟล์ให้หน่อยนะครับ เออ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นโฟลเดอร์หลักนะ แล้วก็สร้าง batch ไฟล์ สร้างไฟล์ index shop about style นะครับ โอ้สร้างโฟลเดอร์ เจ เอส script ให้ด้วยนะ อ่า สร้าง batch ไฟล์ให้หน่อยจ้า นะครับ ปาบเขาให้ เอาสร้าง batch ไฟล์ให้แล้วนะครับ ตึ๊ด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  อืม สร้าง batch ไฟล์ อ่ะเดี๋ยวแก้ไขหน่อย สร้าง batch ไฟล์ อ่า เพื่อสร้างโฟลเดอร์กับไฟล์ให้หน่อย อ่ะ ดูที่มันจะรู้ไหม เราจะเอาโฟลเดอร์กับไฟล์อันเนี้ยครับ รู้เปล่า รู้เปล่า แน่นอนครับ นี่คือ script bat เอาแล้วครับ อาร์ เอ็ม อ่า เอาละฮะ เนี่ย ตุ๊ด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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว คุณ มันเขียนทั้งเว็บมาให้เลย โอ้โห <laughs> คุณ มันเขียนทั้งเว็บมาให้เลยครับ Echo มาให้หมดเลยอ่ะ เอา เออมันไม่ได้สร้างไฟล์เปล่าๆ ผมนึกว่ามันจะสร้างไฟล์เปล่าๆ เฮ้ย เอามันเอาจนจบเลยนะ <laughs> เออ เอออ่ะในขณะที่รอมันสร้างนะครับ คงนานพอดูนะ เอ่อ ผมสั่งให้ออกเสร็จแล้วด้วยดิ เสร็จแล้วอะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะรันแล้วมันจะเป็นไงครับ เปิด Visual Studio Code ขึ้นมาครับ ตอนนี้ใน Visual Studio Code เราไม่มีอะไรเลยนะ ในไฟล์ folder Project X เนี่ยฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ผมจะสร้างไฟล์สำหรับ run bat ขึ้นมาอันนึงครับนะผมนี่ตั้งชื่อว่า a นะครับ dot bat อ่า ซึ่งใน a dot bat จะมีอะไรครับ ก็มีไอเนี้ยทั้งหมดเลยครับเนี่ย เป็นสคริปต์ bat ไฟล์ครับ เป็น bat ไฟล์ วางไปเลยครับ ให้มันรันในนี้ขึ้นมาครับ แล้วเดี๋ยวพอรันเสร็จมันจะสร้างไฟล์โฟลเดอร์ตามนั้นขึ้นมาเลย อืม คราวนี้ แล้วเราจะรันได้ยังไงครับ จะรัน bat file ได้นะครับ เราก็ติดตั้งปลั๊กอินขึ้นมาครับ ปลั๊กอิน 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 อ่า เอาเนี่ยการกดรันเลยครับเนี่ย run and debug เลย เฮ้ย คุณไม่มี bat file debug นะ โอเค โอเค งั้นไฟล์ batch ออกมา เนี่ยครับ ก็ไปเจอ extension bat runner นะครับ ติดตั้งเข้าไปเลยครับ อ่า bat runner ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กลับมาที่นี่ฮะ แล้วก็รันอีกทีครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอันนี้ก็ได้ครับ นี่ไฟล์นี้นะฮะ คลิกขวามีรันไหมอ่า รันครับ แปลเข้าให้ ปั๊บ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 รันเสร็จแล้ว press any key to continue ครับ เสร็จแล้วครับ ลอง dir ออกมาครับ ใครเล่น DOS เป็นบ้างครับ อ่า จะเห็นมีมีโฟลเดอร์ my website ขึ้นมานะครับ อ่า cd my website dir ออกมาก็จะเห็นว่ามีไฟล์โน้นนั้นนี้ออกมานะครับ มาดูงงก็มาเปิดที่ Project X เนี่ยฮะ มีนี้มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ มีไฟล์อะไรเสร็จร้อยลองรันดูครับปาบก็ให้ index เรียบร้อยครับ มันเขียนให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะ มีทุกอย่างในนี้ อืม โดยสั่งคำสั่งคำสั่งเดียวครับ สั่งรัน bat file ตัวนี้ตัวเดียวครับผม มันก็สร้างมาให้เสร็จ มีทั้งโฟลเดอร์ มีทั้งไอ้นี่ฮะ คลิกขวาลองโชว์ preview ดูนะฮะ อ่า มาแล้วครับผมนี่ ไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้อง Control V แล้วครับ ก็ใช้ bat file นะครับ bat file มันเป็นโปรแกรมของ Windows ฮะเป็นของ DOS มันเป็นตัวรันของ DOS ใครใช้ DOS พวกพวกคนใช้คอมพิวเตอร์รุ่นเก่าครับ จะรู้จักครับ ซี เอ็ม ดี เนี่ย นะแล้วก็มีคำสั่งโน่นนั่นนี่ลงไปได้ โอเคครับ ก็ ใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างไฟล์กับโฟลเดอร์ ก็เสร็จสิ้นด้วยประการฉะนี้ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ